ตอนนี้คือเปียกโชกโชก หรือว่าเขาจะปิดแล้ว ตอนแรกเราจะไปมุมลับไอที่คนเขา ไปกัน ไฮทุกคนพบกับพี่เลนพาเพลินอีกแล้ววันนี้พี่เลนพาเพลินจะพาทุกคนนั่งรถไฟ ไปเที่ยวที่จังหวัดราชบุรี วันนี้เราก็มาขึ้นที่ สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะคะ ซึ่งสถานีรถไฟทางชุมทางบางซื่อเนี่ยก็อยู่ ตรงข้ามกับกรุงเทพอภิวัฒน์นี้เองก็คือเดินมา ตอนแรกเราคิดว่าจะนั่งจากกรุงเทพอภิวัฒน์ใช่ไหมแล้วก็ พอไปถึงเจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีรถแอร์ตอนรอบ 7:30 7:30เป็นรถแอร์ก็ประมาณ200กว่าบาทแล้วเขาบอกว่าจะนั่งรถแอร์หรือว่าธรรมดาถ้าธรรมดามานั่งที่สถานีชุมทางบางซื่อค่าบริการอยู่ที่23 บาท ในรอบ 9:15 เราก็เลยเอ๊ะมานั่งตรงนี้ดีกว่าก็ประหยัดงบดีเผื่อว่ามีคนสนใจแบบอยากนั่งไปเที่ยวในแบบงบจำกัดอะไรเงี้ยก็จะมาที่ชุมทางบางซื่อรอบ 9:15 ไปถึงที่ราชบุรีก็ประมาณ เที่ยงใช้เวลาในการเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็จะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างติดตามกันนะคะที่ราชบุรีกับพี่เลนพาเพลิน ตาราส และตอนนี้เราก็อยู่ที่ราชบุรีแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราลงที่สถานีสะพาน จุฬาลงกรณ์นี่ตรงนี้ข้างๆสะพานจุฬาลงกรณ์ก็จะมีนี่ ตลาด โคกิใช่ปะเดี๋ยวเราจะเดินลงไปหาอะไรทานแถวนี้ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในซอยเรากำลังจะไปหาร้านปอเปี๊ยะจะบอกว่าเป็นร้านเจ้าดัง หรือว่าเขาจะปิดแล้ว ปอเปี๊ยะซอยลับนะจ๊ะ นี่เราจะเจอร้านอยู่ด้านหน้า ยังมีอยู่ไหมคะ
มีจ้ะ
เอาชุดเล็กเท่าไหร่
30 บาท 30
เอา30ค่ะ นี่อยู่ทางยานร้านนี้เปิดนานยังคะ
50 ปี
50 ปีโอ้นาน เห็นเขารีวิวกันก็เลยลองตามมา
หนูเกิดยัง
ยังไม่เกิด เป็นลม ยังเป็นลมเป็นฝน ปิดกี่โมงคะ
ไม่แน่นอนมันหมดแล้วก็ปิด
ไม่แน่นอน
ไม่แน่ แต่ว่าเปิด8 โมงอะ7-8
เปิด 8 โมงเช้า
โมง
เปิด7 โมง 8 โมง ลูกค้าเยอะทุกวันใช่ไหมคะ ดูจากออเดอร์
เคยกินยัง
ยังเลยค่ะ อันนี้เพิ่งมาราชบุรีครั้งแรก
หนูไม่ได้อยู่ราชบุรีเหรอ
ไม่ได้อยู่ราชบุรี
อยู่ที่ไหน
มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อ มาจากโรงเรียนเหรอ
อะไรนะคะ
อยู่ที่โรงเรียนเหรอหรือว่าบ้านตัวเอง
อ๋อ อยู่บ้านค่ะ
รับจบแล้วมั้งเรียนจบแล้ว
จบแล้วใช่
แล้วหนูขับรถมาคนเดียวเหรอลูก
หนูนั่งรถไฟลง
นั่งรถไฟมาคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
เก่งแฮะ
แล้วก็มา
เก่งอ่ะ
แต่หาชื่อร้านไม่เจอมันหนู search ชื่อเป็น ปอเปี๊ยะซอยลับ
ซอยลับที่ไหน
อันเนี้ย
อ๋อเรียกซอยลับ
ใช่ แล้วจริงๆชื่อร้านอะไรคะคุณจอย
ไม่มีชื่อร้าน
ไม่มีชื่อร้าน
ไม่มี
แต่คนก็เยอะนะคะ
เยอะ
อันนี้
กี่ปี
ของหนู
พี่เขาบอกกี่ปี น้องชายป้า
50ขึ้นค่ะ
หนูยังไม่เกิดเลย
ยังไม่เกิดยังเป็นลม
เป็นลม โมงรถไฟออกกี่โมง
4 โมงค่ะ
4 โมงเย็นไปถึงนู่นก็
ใช่ 6 โมงเกือบทุ่มเหมือนกัน
เกือบ 6 โมงครึ่งเกือบทุ่ม
ใช่ค่ะ
เก่ง
<laughs> ได้แล้ว
ลองชิมดูนะ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงมั่ง
นี่คนแทนขนมมาด้วยน้ำจิ้มนะจ๊ะ น้ำจิ้มแบบ ว้าว โอเคตอนนี้ออกจากร้านคุณยายแล้วค่ะทุกคนก็คือ ร้านจะไม่มีชื่อนะถามคุณยายแล้วไม่มีชื่อแต่ทุกคนสามารถ ปักหมุด GPS มาได้ พิมพ์คำว่าปอเปี๊ยะซอยลับก็จะเจอเลยเดินตามมาแล้วมันก็จะมี เจอไฟแดง แล้วก็เลี้ยวมาแล้วก็เข้าไปในซอยเนี่ย ประมาณ30 เมตรก็ถึงร้าน เปิด8 โมงแต่ปิดนี่ไม่แน่ใจแล้วแต่ว่าของหมดก็คือขายหมดเลยอ๋อนี่อยู่ซอยนี้ ซอย ลาดอะไรเนี่ย แล้วก็ หายไปซอยหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราไป ร้าน เจติโคตรขนมจีน ไปเลย
แล้วก็ถ่ายรูปตามมา
ถึงแล้ว
เอาอะไรคะ
เอาขนมจีน
น้ำยา
มีน้ำยาอะไรบ้างคะ
กะทิใต้ป่าปลาร้าค่ะ
เอากะทิค่ะ
ต้มขาไก่ลูกชิ้นทอดมันไข่ต้ม
ไม่เอาค่ะ
เก็บตังค์ด้วยแม่ จ่ายตังค์ที่แม่เลยนะคะ
เดี๋ยวค่อยจ่าย ได้มาแล้ว
30
นี่ จากร้านเจติ๊กนะทุกคนเราก็มาเจอนี่เลย เดินจากปัก GPS เราจะมาพิพิธภัณฑ์แห่งชาติราชบุรี หันแบบ นี่เราก็จะเจอ ประติมากรรมลิง เป็นลิงไหม มองงี้ลิง ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดโคยกี้ เนี่ยตอนเย็นเขาจะมา มีตลาดตรงนี้ ตรงนั้นคือสะพานจุฬาที่เราลง ไอ รถไฟตรงนู้น แล้วก็มันจะมีทางเข้าเห็นป้ายแดงๆป่ะ ตลาดเก่าโคยกี้ ตรงนี้ก็จะมีตลาดตอนเย็น น่าจะเปิดตั้งแต่4 โมง เป็นนี้ตากเดินไป ก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะ ดูจากสภาพแล้ว ก็น่าจะไหม้เลยจ้ะ ตอนนี้คือเปียกโชกโชก
ภายในพิพิธภัณฑ์ไม่อนุญาตให้บันทึกวิดีโอ แต่สามารถถ่ายรูปได้ เลยเก็บภาพบางส่วนมาฝากทุกคน
จะถ่ายรูปเพื่ออะไร
ใช่ค่ะ
นานไหมใช้เวลานานไหม
ไม่นานค่ะ
ถ้าไม่นานเดี๋ยวลุงรอเลยก็ได้
โอเคค่ะ
ลุงไม่ได้คิดค่ารอ ไม่ถึงชั่วโมงกันมั้งนะ
ไม่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูขึ้นรถไฟตอน4 โมง
เอออย่างนั้นลุงไม่ต้องกลับมาเดี๋ยวลุงรอที่นั่นแหละ
ได้เลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วที่อุทยาน หินเขางูเอาใหม่เอาใหม่ อยู่ที่อุทยานหินเขางูนะทุกคน เชื่อว่าร้อยทั้งร้อน นักท่องเที่ยวจะพูดว่าเขาหินงูเหมือนกันและหินเขางู
อุทยานหินเขางูเคยเป็นแหล่งระเบิดหินปูน ต่อมาได้พัฒนาให้เป็นสวนสาธารณะ มีทัศนียภาพที่สวยงาม และยังเป็นแหล่งโบราณคดีที่หายาก จึงทำให้ที่นี่เป็นจุดแลนด์มาร์คที่น่าเที่ยวของจังหวัดราชบุรี
โอเคถ้าเดินมาจนสุดตรงที่สะพานนะ ตอนแรกเราจะไปมุมลับไอ้ที่คนเขา ไปกัน แต่มันจะอยู่คนละที่แล้วไกลมาก เพราะว่าเราให้ คุณลุงที่มาส่งนะคะ เขารอก็เลยอาจจะไม่ได้ไปมุมลับ แต่เราก็เดินมาตรงที่สะพาน เราก็เดินมาเรื่อยๆทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นลาน แล้วมันก็จะมีจุดตรงเนี้ยโชว์ แล้วก็มีเนี่ย เจ้าหน้าที่อยู่2 ตัว เฝ้าตรงนี้ โอเคเราก็จะเดินขึ้นไป
แล้วนี่ก็คือ เหมือนปะ เหมือนช่างภาพปะ ช่างภาพอะไรนี่ครับเนี่ย แดดร้อนมากเลยครับดูก่อนเพราะว่า ไม่มีใครถ่ายรูปให้นะครับรอบนี้ ก็โอเค ตรงนี้สวยมาก คุณลุงเขามารับแล้วอันนี้คือเหมาไปกลับเลยตอนแรกอะค่ะมา80 บาทที่ตกลงไว้ก็เลยให้คุณลุงรอ ก็เลยไป
พอดีที่วัดมหาธาตุมีงานตีด้วย
อะไรนะคะ
มีงานตีพอดี
อ๋อเหรอคะ โอเคทีนี้นักท่องเที่ยว ได้เดินทางมาถึงที่ พระธาตุวรวิหาร วัดมหาธาตุ ไม่ถูก วัดมหาธาตุที่ราชบุรีนะคะ คือวันนี้มาตรงกับวันที่เขามีงานก็คือวันที่ 22 23 24 ก็คือมี สักการะเหรอเขาเป็น ของพระธาตุ ก็คือปีที่ 77 ป่ะเมื่อกี้อ่าน แบบ เดี๋ยวเราก็จะพาไป ไหว้ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
หรือก็เดินไป หลวงพ่อใหญ่พันปีอยู่ป้าปางข้างหลัง บนรอบเที่ยวได้
ได้ขอบคุณค่ะ ทำบุญแล้วแต่จิตศรัทธาเดี๋ยวเราไหว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนดูสิ วัดมหาธาตุวรวิหาร หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดหน้าพระธาตุ หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เป็นวัดที่เก่าแก่ในเมืองราชบุรี สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 15-16 ชิมลูกชิ้นปลา ตอนนี้เราก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายในการ one day trip ที่เรามาเที่ยวที่ราชบุรีนะคะ คือวันนี้ ค่าตั๋วโดยสารจากที่ชุมทางบางซื่อที่มาจากที่ราชบุรีนะ ก็คือตั๋วไปกลับก็คือ 46 บาท แล้วก็มีค่าน้ำดื่ม 20 บาท แล้วก็มีไปกินปอเปี๊ยะใช่ไหม30 บาท แล้วก็ขนมจีน เจตีโคตรผักนะคะ ก็คือ 30 บาท แล้วก็ค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์ 20 บาท แล้วก็ นั่งรถไปที่อุทยาน หินเขางูเหมาก็คือ 200 บาท แล้วก็แวะมาทำบุญที่วัดมหาธาตุนะคะ ประมาณ 40 บาท แล้วก็มาซื้อก๋วยเตี๋ยวปลาลูกชิ้นปลาที่สถานี 30 บาท แล้วก็ซื้อน้ำเปล่า วันนี้ทั้งหมดเลยเราใช้ค่าใช้จ่ายไปประมาณ 416 บาทนะคะ คือ one day trip ก็คือประหยัดงบได้ อยากตามมาก็ตามมาได้นะคะทุกคน แล้วเจอกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ บ๊ายบาย ตอนนี้รถไฟมาแล้วเร็วๆเรากำลังไปแล้วนะจ๊ะ กำลังมาแล้ว เดี๋ยวต้องขึ้นไปสถานีแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe ช่องพิเรนกันด้วยนะ